โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKungliveTV นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบั๊กปุ่ม F เก็บของกันนะครับ หลังจาก PUBG Mobile ได้มีการอัปเดตใหม่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็มีบั๊กเกี่ยวกับเกมเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะ มีวิธีแก้ยังไงเข้าไปดูกันเลยครับ
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ
อย่างแรกนะครับให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดทรัพยากรของเกมให้หมดทุกอย่างเลยนะครับทุกคนนะทำการดาวน์โหลดเลยครับ แล้วพอมีอัปเดตใหม่ทุกครั้งนะครับ ทุกคนให้ทุกคนไปตั้งค่าในเกมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พวกพื้นฐานพวกเอียงคออะไรพวกนี้นะครับ มันจะกลับมาเป็นรีเซ็ตค่าเดิมให้ทุกคนไปกดเปิดให้หมดนะครับ อ่าแล้วตอนนี้กราฟิกนะครับ สามารถที่จะปรับกราฟิกดี เก้าสิบ เอฟ พี เอส ได้ในเกมนะครับ ตอนนี้นะจะมีปุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้ากราฟิกอื่นยังไม่มีนะครับ แล้วก็ปรับสีสันสดใสได้เลยนะครับ ปรับความละเอียดได้นะครับ ล็อบบี้นะครับ ปรับได้เหมือนกันนะ สีสันสดใสนะครับ อ่า แล้วก็ไปหัวข้อควบคุมนะครับ ให้ทุกคนไปเลือกเป็นแผนสองนะครับ อ่า ให้เลือกเป็นแผนสองตัวนี้นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ กดออกได้เลย พอความไวทุกคนก็ไปใช้จัดการแผนผังเดิมของตัวเองนะครับ ที่เคยอัปโหลดในคลาวด์นะ กดใช้ได้เลยครับ แล้วก็อัปโหลดไปอีกรอบหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งที่เชียร์ปาร์คให้ดูนะครับ ว่ามันกด F ไม่ได้นะตอนนี้นะ อ่า ตอนนี้ผมอยู่ในเชียร์ปาร์คนะครับทุกคนนะ ถ้าใครอยากที่จะดูว่า keymap เรามีปุ่มอะไรบ้างบนหน้าจอนะ ให้เรากด เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่า มันจะแสดงปุ่มทุกอย่างนะที่เราใช้นะครับ อ่า ถ้าใครอยากเก็บปุ่มที่มันแสดงขึ้นหน้าจอนะให้กด เอฟ หนึ่ง อีกรอบนะครับ อ่า ปุ่มมันก็จะหายไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปกด F เก็บของดูนะครับ อ่า ตอนนี้กด F เก็บของไม่ได้นะครับ กดแท็บแล้วเมาส์ไม่ขึ้นนะ ตอนนี้กดแท็บเมาส์ไม่ขึ้นนะครับ กด F ไม่ได้นะ ไม่มีปุ่ม F ขึ้นนะฮะ อ่าทางให้ทุกคนไปทำตามแบบเดิมเลยครับ ให้กลับไปที่หน้าล็อบบี้ตัวเองนะครับ ไปโหลดทรัพยากรให้หมดก่อนนะครับ อ่า โหลดให้หมดนะทุกคนนะ แล้วก็รอนะครับ รอไปก่อน ไอ้ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ตามความเร็วเน็ตของเรานะ หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดแพ็คทรัพยากรหมดแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนไปที่สามขีดบนครับ ให้ทุกคนไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่หัวข้อเกมนะครับ ตอนแรกทุกคนอาจจะเลือกเป็นความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี อยู่นะครับ ให้ทุกคนมาเลือกเป็น สอง เค นะครับ อ่า แล้วให้ทุกคนกดบันทึกไปเลยครับ พอทุกคนกดบันทึกแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกดปิดโปรแกรมไปครับ กดยืนยันครับ แล้วให้ออกสามเหลี่ยมล่างด้วยนะครับ กดคลิกขวาแล้วกดออกได้เลยครับ แล้วให้ทุกคนทำการเปิดเกมใหม่อีกครั้งนะครับ อ่ะกดเริ่มเกมได้เลยครับ พอทุกคนเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนไปที่สามขีดบนอีกรอบหนึ่งครับ ไปเช็คดูว่าภาพเราเป็น สอง เค ยังครับ อ่าหัวข้อเกมครับ ตอนนี้เป็น สอง เค นะครับ เดี๋ยวไปดูหัวข้อระบบนะว่าเป็นไงบ้างนะ หัวข้อระบบของผมผมก็จะปรับประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนปรับตามผมก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็กดปิดได้เลย แล้วก็ให้ทุกคนกดตัวย่อโปรแกรมนะ อ่า กดย่อโปรแกรมลงมานะครับ ไปดู Key Mapping เราว่ามันตรงหรือเปล่านะ อ่า ให้เราไปที่ตรงรูปคีย์บอร์ดนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาตรงที่คีย์บอร์ดนะครับ ตอนนี้พวกปุ่มนะครับ มันอยู่ที่ Smart หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ให้ทุกคนมากดติ๊กที่ Smart สอง เค นะ อ่า มากดที่ Smart สอง เค นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ บางคนอาจจะกดรีเซ็ตก่อนก็ได้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนะ ไอ้ตรงคีย์บอร์ดนะครับ บางคนอาจจะกดรีเซ็ตก่อนรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนลองเข้าไปเชียร์ปาร์คดูครับ อ่า ตอนนี้เราเข้ามาในเชียร์ปาร์คแล้วนะครับ อ่า กด เอฟ หนึ่ง ดูนะครับ ว่าจะมีปุ่ม F ขึ้นหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ปุ่ม F ขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกคนนะ เป็นปกติแล้วนะครับ กดเก็บของได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปเข้าที่ด่านซ้อมนะครับ เพื่อดูว่าเราจะกดระเบิดได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เราเข้ามาในห้องฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของให้ดูก่อนนะ อ่า ตอนนี้เก็บของได้ปกตินะครับ ทุกคนนะ อ่า เก็บปืนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกด F รัวๆเลย ตอนนี้กดแท็บเมาส์ขึ้นแล้วนะครับ อ่า เมาส์ขึ้นปกติเลย อ่า เดี๋ยวเราจะไปเก็บระเบิดสโมกไฟดูนะครับ ว่าเราจะกดได้หรือเปล่านะ อ่า ตอนนี้กดระเบิดสโมกเก็บได้ปกตินะครับ อ่า ตอนนี้ผมจะกดเลขสี่นะครับ อ่า กดเลขสี่ กดระเบิดได้นะ สำหรับใครที่กดระเบิดไม่ได้นะครับ ใช้ระเบิดไม่ได้ กดเลขสี่แล้วใช้ไม่ได้นะ ให้ทุกคนไปถอด skin ออกนะครับ ใครที่ใช้ skin พวก อาร์ พี หรือ skin ที่เปิดกล่องได้นะครับ ให้ถอดออกให้หมดเลยนะครับ พวก smoke ระเบิดพวกเนี้ย อ่า ใส่ได้เฉพาะพวก skin ในร้านค้านะครับ คือไอ้ skin ที่เราซื้อด้วยเหรียญเสื้อผ้านะ อ่า ไอ้ตัวเนี้ยคือลายเดียวกับผมเลยนะ ไอ้สีเนี้ย ที่มันจะมีสอง skin อ่ะ สีน้ำเงินกับสีชมพูตัวเนี้ย อ่า มันจะมีเลขสี่ขึ้นนะเห็นไหมทุกคน อ่า เดี๋ยวผมลองกด smoke ให้ดูนะ อ่า smoke กดไม่ติดนะ ขึ้น ขึ้นแถบแต่กดไม่ติด อ่า กดเลขหก ระเบิดไฟไม่ติดนะครับ ตอนนี้น่าจะปาได้แค่ระเบิดมือนะครับ คือได้แค่ระเบิดนะ มันอาจจะยังบั๊กอยู่ครับ เดี๋ยวรอให้ จี เอ็ม แก้นะครับ แล้วตอนนี้อาจจะกดชุบเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมครับ ใช้เมาส์กดแทนก่อนนะครับทุกคนนะ มันยังมีปัญหาอยู่นะครับ เกมมันเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับ ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้นะครับ ยังกดเก็บไม่ได้ ปาระเบิดไม่ได้พวกนี้ ลองถอนการติดตั้งเกมแล้วก็ลงใหม่ดูครับ อ่า เผื่อจะช่วยได้นะครับ แล้วก็ทำตามแบบวิธีที่ผมบอกตั้งแต่แรกเลย โหลดทรัพยากรให้หมด แล้วก็ปรับเป็น สอง เค แล้วก็เข้าเกม แล้วก็ใช้ปุ่มเป็น สอง เค ไปดูอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็น สอง เค ทุกอย่างอย่าง อ่า ทีนี้ไอ้พวกปุ่ม F มันขึ้นมาปกติแล้ว เราลองกลับไปใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ดูว่ามันจะใช้ได้ไหม อ่า ไปที่สามขีดบนเลยครับ ไปที่เกมนะครับ แล้วกลับไปเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ กดบันทึกครับ แล้วให้ทุกคนกดกากบาทออกเลยนะ อันนี้เป็นการทดสอบนะว่ามันจะได้ไหม ไปที่สามขีดล่างด้วยนะครับ โอเค แล้วลองเปิด Gameloop ใหม่ ดูว่าเรากลับมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วเราจะใช้ปุ่มได้ไหม อ่า ตอนนี้เรากลับมาที่เชียร์ปางนะครับ ให้ทุกคนไปที่สามขีดดูก่อนครับว่ามันเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือเปล่านะ ให้เราไปเช็คก่อนนะครับ อ่า หัวข้อเกมนะครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อ่า กดปิดเลย แล้วก็ให้เราไปดูที่ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะ ตัว keymap เรานะครับ อ่า ไปที่คีย์บอร์ดนะ อ่า ตอนนี้ keymap เราเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ปกติแล้วนะครับ อ่า ลองดูนะว่าเราจะใช้ได้หรือเปล่า หลังจากที่เราปรับไปเป็น สอง เค แล้วกลับมา หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อ่า ให้ทุกคนกด เอฟ หนึ่ง นะ เพื่อดูปุ่มนะฮะ อ่า มันจะแสดงปุ่มไหม อ่า ทุกคนครับ แสดงครับ กดเก็บได้ปกติเลยทีนี้ อ่า เป็นการแก้เบื้องต้นนะทุกคนนะ ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าหากใครที่ทำได้นะครับ ช่วย Comment ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าทำได้นะครับ อ่า แล้วก็ฝากกด Like กันด้วยนะครับทุกคนนะ สำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับ ลองลบเกมถอนการติดตั้งใหม่ดูนะครับ ไม่ก็ลองลบ cache ลบพวกไฟล์ออกจากระบบแล้วไปลบพวกซ่อมแซมไฟล์ดูครับ ถ้าใครยังทำไม่ได้นะ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะแก้บั๊กเบื้องต้นได้แล้วนะครับ
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ